GDM หรือเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ ส่วนใหญ่อะ มันจะเกิดในช่วงไตรมาสที่ 2 กับไตรมาสที่ 3 เนาะ ทีนี้เวลาที่ข้อสอบถามอะมันก็จะถามว่าเวลาที่จะให้คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ไปสกรีน GDM หรือเบาหวานขณะตั้งครรภ์อะช่วงสัปดาห์ที่เท่าไหร่ ก็อยู่ในช่วงนี้นะคะ 24 ถึง 28 สัปดาห์เนาะ เราจำว่า 24 เซเว่นมันเปิด 24 ชั่วโมง แม่กินขนมบ่อยๆ ก็เลยเป็นเบาหวานนะคะ ทีนี้เขาก็มันมีข้อสอบหนึ่งที่เราไปเจอเนาะเขาถามว่าถ้าไปทดสอบ ตัว glucose test เนี่ยค่ะ GCT เนี่ย คือให้กินน้ำตาลก่อนไปอ่ะไม่ต้องงดน้ำงดอาหารเนาะเขาก็จะให้เรากินน้ำตาลไปเลย 50 กรัม หลังจากนั้นน่ะ รอ 1 ชั่วโมงแล้วก็จะเจาะ DTX ดู ทีนี้เขาจะถามเราว่าในช่วงที่เรารอเจาะ DTX 1 ชั่วโมงเนี่ย จะให้คุณแม่ แนะนำอะไรคุณแม่ก็คือต้องแนะนำให้คุณแม่งดน้ำงดอาหารเนาะ NPO นะคะ ห้ามกินอะไรในระหว่างช่วงรอ 1 ชั่วโมงที่จะเจาะ DTX หลังกินกลูโคสไปแล้ว 50 กรัมนะคะ ทีนี้ถ้ามันน้อยกว่า 140 ก็จบไป แต่ถ้ามันมากกว่าเนี่ยก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ความเสี่ยงของคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์น่ะ มันจะส่งผลกระทบอะไรกับลูกบ้าง ก็มีหลักๆอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ก็คืออันแรกเลย ลูกอะค่ะ เขาจะเป็นเด็กตัวโต โตนี่ตัดที่เท่าไหร่ก็คือตัดที่ 4 กิโลเนาะ เรียกว่า fetal macrosomia นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือ เด็กอะ จะคลอดยากหรือคลอดติดไหล่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า fetal shoulder dystocia นะคะ ทีนี้ถ้าเด็กอะ คือจริงๆเขาก็จะมีการประเมินแหละว่าถ้าเด็กตัวโตมากก็อาจจะส่งไป ผ่าคลอดใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันอยู่ในภาวะฉุกเฉินจำเป็นจะต้องคลอดทางช่องคลอดทางวาจน่าจริงๆอ่ะ มันก็ต้องมาดูวิธีการคลอดกัน แล้วก็ เราต้องรู้ว่าฤทธิ์ที่จะเกิดในเคส เด็กคลอดติดไหล่เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ ก็คือเด็กอ่ะเขาจะเกิดแบบ ออกซิเจนต่ำได้นะคะ asphyxia เนาะหรือว่า death ได้นะคะ ทีนี้ มันก็จะถามเราอีกว่าให้โจทย์มาแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เด็ก ตัวโตหนักประมาณ 4,000 นะคะ ตอนเนี้ยกำลัง ทำการคลอดอยู่ ดังนั้น วิธีการคลอดที่เหมาะสมในเคสนี้คืออะไร นะคะ ถ้าสมมุติเราเจอโจทย์ที่มันถามว่ามีคลอดติดไหล่เนี่ยหรือ shoulder dystocia เนี่ย วิธีช่วยคลอดให้เราจำเลยก็คือตัวนี้นะคะ McRobert Maneuver เนาะแต่ถ้า เขาถามเป็น SATA นะคะว่า ถ้าเราพบว่าเด็กอะตัวโตมีปัญหาคลอดยากคลอดติดไหล่เนี่ย การพยาบาลหรือ intervention เราจะต้องทำอะไรบ้าง แน่นอนถ้าหัวเด็กโผล่ออกมาและหรือแบบจำเป็นจะต้องคลอดทางวาจน่าจริงๆ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือเรียกคนอื่นเข้ามาช่วยเนาะต่อมาก็คือ document the time the fetal head was born นะคะ ก็คือแบบเราต้องดูว่า หัวเด็กอะออกมากี่นาที คือถ้ามันมากกว่า 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เด็กเขาก็เสี่ยงที่จะออกซิเจนต่ำเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ dead ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> วิธีที่ใช้ในการคลอดก็คือ McRobert Maneuver นะคะ เป็นการจัดท่าช่วยคลอด ในเคสนะคะ แล้วก็กดลงไปตรง supra pubic pressure เดี๋ยวอันนี้ไปค่อยไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ ความเสี่ยงต่อไปนอกจากมีถ้าแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์มีเด็กตัวโตแล้วหนึ่งสองคลอดยากคลอดติดไหล่ต่อมา ก็คืออยู่ๆถ้าปกติอยู่ในท้องแม่เคยได้กินน้ำตาลเยอะๆๆๆๆพอออกมาเนาะเขาก็เสี่ยงที่จะเกิดภาวะ hypoglycemia ทีนี้ hypoglycemia เนี่ยของเขาเขาตัดที่ DTX เท่าไหร่ก็คือ DTX น้อยกว่า 40 นะคะ อาการบางทีอ่ะเราจำค่า DTX ไปใช่ไหมบางทีเขาไม่ได้ให้ค่าเรามา แต่เราจะต้องรู้ว่าอาการ hypoglycemia หลักๆของเด็กอ่ะมีอะไรบ้าง หลักๆที่เราจะต้องรู้เลยก็คือตรงนี้นะคะ มีหนึ่ง jitteriness นะคะ เด็กอะรู้สึกกระวนกระวาย หรือ irritability เนาะ มีหงุดหงิด มีสั่น tremor หรือกล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียกนะคะ hypotonia หรือว่าซึมเนาะ lethargy เนาะทีนี้การพยาบาลเราจะต้องทำยังไง เขาบอกว่าให้กินนมแม่ไปเลยนะคะ ถ้าเด็กกินได้แม่ ก็ให้กินนมแม่ไปเลย หรือว่าให้กินเป็นนมผงหรือ formula ก็ได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าสมมุติกินไปแล้วเด็กยังตื่นไม่ดีก็ให้ notify คุณหมอพิจารณาว่าจะให้เป็นกลูโคสทาง oral หรือ IV นะคะ ประมาณนี้ แต่โดยส่วนใหญ่อะเขาก็เด็กที่เขา เกิดจากคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ บางทีเขาอาจจะมีน้ำตาล ประมาณ 40-45 ได้เนาะใน 1-2 ชั่วโมงแรกนะคะ ก็อย่างว่าให้กินนมคุณแม่ไปนะคะ แล้วก็ 2 อันสุดท้ายเนาะก็คือ polyhydramnios นะคะ ก็คือภาวะมีน้ำคร่ำมากเนาะ สุดท้ายก็คือ pre-eclampsia pre-eclampsia คืออะไรก็คือ ความดันสูง ในขณะตั้งครรภ์ตัดที่ GA 20 นะคะ BP สูงเท่าไหร่ก็คือสูงมากกว่า 140 90 มีโปรตีนรั่วเนาะ proteinuria แล้วก็มีบวม ประมาณนี้นะคะ เรียกว่า pre-eclampsia แต่ถ้ามีชักร่วมด้วยมันก็จะ ขยับไปเป็น eclampsia ประมาณนี้นะคะ